สองห้าสี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาลสถานีของมะเดื่อสถานีต่อไปครับการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ